คนแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับก็จริงๆครั้งนี้ก็เป็นคลาสที่2ของผมนะครับคลาสแรกของผมก็ SITCLASS นะครับก็เรียนไปเมื่อประมาณสัก2ปีได้การมาเรียน SITCLASS ก็เหมือนผมได้ก้าวออกจากบ้านมาครับผมมาเจอโลกของการลงทุนแล้วก็อาจจะลองแบบเข้าลองไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับมีในส่วนของประสบการณ์ที่อาจจะยังไม่เพียงพอเนาะเราก็เลยก้าวออกจากบ้านมาแล้วก็มาเริ่มเรียนกับอาจารย์เบิร์ดที่คลาสแรกนะครับส่วนในส่วนของวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่เราออกไปผจญภัยมากขึ้นเมื่อเราออกไปผจญภัยมากขึ้นเนี่ยการที่เราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกอาจจะไม่เพียงพอคลาสนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเตรียมตัวได้มากขึ้นครับผมในส่วนของ SITCLASS อาจจะใช้ในเรื่องของหุ้นเป็นหลักในส่วนของตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของ TFEX ได้มากขึ้นในแต่ละที่มันก็มีความเหมาะสมของมันนะครับในตัวมันอยู่แล้วการที่เรามาเติมความรู้เนี่ยก็ช่วยเราได้มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าก็อย่างที่อาจารย์เบิร์ดพูดครับความไม่รู้ แพงกว่าเสมอครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับอาจารย์รู้สึกอยากจะขอบคุณอาจารย์มากผมเห็นอาจารย์ครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วผมสงสัยว่าเอ๊ะมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอผมยังงงว่าเอ๊ะมันทำได้เหรอมันจริงเหรอพยายามหาข้อพิสูจน์ด้วยตนเองแต่สุดท้ายแล้วเราก็หนีคำพูดที่อาจารย์พูดไม่พ้นว่าความรู้มันย่อมดีกว่าเสมอ นะครับมันเป็นราคาที่แพงแล้วก็มันก็แพงจริงๆครับว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราสูญเสียไปเยอะแต่วันนี้ผมได้เรียนรู้แล้วว่าโอ้สิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยมันได้อะไรมากมายขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะคะ อันนี้ก็ทางคุณสามีส่งมาเรียน แล้วก็เดี๋ยวคุณลูกก็เริ่มถามแล้วว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเรียนได้อะไรเงี้ยถึงจะเปิดพอร์ตได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะมีลูกๆมาเป็นลูกศิษย์อีกขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่มากครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
การลงทุนมันเหมือนการปั่นจักรยานนะครับถ้าปั่นเป็นแล้วคุณจะปั่นเป็นไปตลอดชีวิตถ้าคุณเข้าใจวิธีการหาเงินที่ถูกต้องแล้วคุณจะสามารถทำมาได้ตลอดชีวิตเมื่อคุณฝึกฝนมาเรื่อยๆก็หวังว่าคุณก๊อฟจะสามารถนำไปใช้เติบโตและเป็นตัวเองและครอบครัวได้นะครับขอโชคดีครับผม
ขอบคุณค่ะ